น้องกะเพรารายงานตัวด้วย ก้อง ห้วยไร่ยิ้มรับปีใหม่ เผยโฉมน้องกะเพราลูกสาวคนล่าสุด ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงอีกด้วยนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มก้อง ห้วยไร่ เมื่อล่าสุดนะครับเช้าวันนี้วันที่ 1 มกราคมเจ้าตัวได้เผยข่าวดีภรรยาเบลนิษฐานะครับได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาคุณพ่อแฮปปี้แบบสุดๆโดยหนุ่มก้องได้เผยภาพลูกสาวคนที่ 2 น้องกะเพราพร้อมระบุแคปชั่นข้อความว่ายินดีต้อนรับเด็กหญิงฐานิตายอดจำปา วงเล็บกะเพราสู่โลกที่สวยงามแห่งนี้พ่อได้พยายามจัดสรรโลกใบนี้ไว้รอหนูแล้วนะ แต่ไม่รู้จะเพียงพอกับหนูหรือเปล่า ที่เหลือก็อยู่ที่หนูจะไขว่คว้าและเติบโตด้วยตัวเองของหนูเองนะ แต่ไม่ต้องกลัวจะโดดเดี่ยว ยินดีกับก้อง ห้วยไร่เป็นพ่อลูกสองแล้วนะ และต้อนรับน้องกะเพราถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับของขวัญปีใหม่ 2564 มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน